อันนี้ก็25,000อันนี้35,000
อันนี้เป็นบอนสีเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นอะโลคาเซียค่ะ
เป็นบอน อโลคาเซีย
เป็นบอนนอกค่ะ เป็นบอนนำเข้า
อ๋อ
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม Garden in the City นะครับ เป็นเทศกาลต้นไม้นะครับส่วนมากจะเป็นไม้ด่างนะครับ ไม้ด่างแล้วก็บอนสีนะครับ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าพิโลกนะครับ เลยบ้านคลองมานะครับเลยแยกบ้านคลองมาโอ้โหตะการตามากเลยนะครับ ราคาก็ มีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักแสนนะครับ หลักแสนจริงๆครับ ก็ นานๆเพิ่งจะแบบว่าเดินมาเจอ ของที่มีราคาอย่างนี้ก็ตกใจเนาะ รู้สึกมีอีกต้นนึง เป็นบอนนะครับ เป็นบอนต่างประเทศ ราคา700,000นะครับ แพงมาก อันนี้ชายชนนะครับ บอนสีไทยนะครับ ก็ แพงมากครับ หลักหมื่น แล้วก็ต้นเล็กๆนิดเดียว 4,000 เมื่อกี้ครับ แพงมาก ก็ตามรสนิยมเนาะของคน เรียกอะไร เป็นตามกระแสครับตัวนี้ครับ ตามกระแส <coughs> คนก็สนใจเยอะนะครับ เป็นไม้แปลกๆ เนี่ยครับบอนสีเยอะเลย
ตัวไหนหยิบไปดูใกล้ๆได้ค่ะ
มีชื่อ มีชื่อนะครับ
โอ้ หูช้างด่างขาว ทำไมถึงแพงอ่ะ
อ๋อหนึ่งด้วยคือเขาโตช้าค่ะ แล้วก็เป็นด้วยกระแสด้วย ความที่เขามีน้อยอยู่แล้วในตลาดอะค่ะคือตลาดมีน้อยมาก
อืม เหรอครับ
ตลาดไม่มีจำนวนต่อผู้ซื้อทำให้ราคาเขากระโดด
อันนี้เป็นบอนสีเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นอะโลคาเซียค่ะ
เป็นบอน อโลคาเซีย
เป็นบอนนอกค่ะ เป็นบอนนำเข้า
อ๋อ อ๋อเป็นบอนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นวงบอนเป็นตระกูลบอนแต่เป็นบอนนอก
อ๋อ
เป็นบอนนำเข้าไม่ใช่บอนไทย อย่างบอนสีนี้จะเป็นบอนไทย
อ๋อ
แต่ตอนนี้เป็นบอนนอก
มาจากประเทศอะไรอะครับ
มันก็มีได้หลากจากหลายประเทศก็แถบอินโดนีเซียก็มีอเมริกาก็มีค่ะ
โอ้
มาได้จากหลายที่แต่ว่าไม่มีในไทย
<chuckles>
เลยต้องนำเข้ามา
โอ้
แต่ว่าคนไทยก็มีกันเยอะนะคะแต่จะเป็นด่างเหลืองเนี่ยข้างๆ
แล้ว เหรอ
อันนี้ก็ 25,000อันนี้35,000
อืม อ๋อเนี่ยนะครับเล็กๆเนี่ยเหรอ
แต่วันนี้จะเป็นด่างเหลืองนะคะ
อืม อืม
แต่ว่านี่เขาที่เขาแพงเขามีลูกด้วยนะคะ เห็นใบเล็กๆที่ขึ้นมาห่างๆไหมคะ เขามีลูกด้วยเนี่ย
อืม
เนี่ยค่ะ
อื
เขามีลูกข้างล่างด้วย
ม
ราคาเลยไป700,000
<chuckles> นี่ดูนี่
ครับ ต้นเมื่อสักครู่ 700,000 นะครับ มีหน่อเล็กๆด้วย แยกหน่อไป ตัวเล็กเดียวครับ กินมาโห ก็ถ้าเพื่อนอยู่ ละแวกใกล้ๆนะครับ พิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรนะครับลอง เดินทางไปเที่ยวชมได้ครับยังจัดแสดงอยู่ครับ ชั้นหนึ่ง นี่ครับ ไม้ด่างมีราคาแพงมากตัวนี้ครับก็ เป็นไปตามกระแสนิยมเนาะ ถ้าใครขยับตัวไวนะครับก็จะ ถ้าได้ทำการค้าด้วยก็ทำในเชิงพาณิชย์ก็เอาไปขยายนะครับก็ลงทุนทีเดียวนะครับก็ไป ผ่าหัวแล้วขยายนะครับ เจ้านี้ก็สวยๆเยอะสวยเยอะ นี่เศรษฐีวินสันด่าง ก็หลักหมื่นนะครับหลักพันหลักหมื่น แพงมาก เห็นข่าวว่า เศรษฐีวินสันเนี่ยต่อไปราคาจะแรงกว่านี้นะครับ เศรษฐีวินสันด่างนะครับด่าง หลัก พันหลักหมื่นนี่ ธรรมดาเลยครับที่นี่ครับ <laughs> ราคานะครับ แต่ก็ ตามรสนิยมเนาะของใครของมันเนาะ ช่วงนี้คนรักต้นไม้ก็จะ ชอบมากนะครับ ยิ่งมีงาน มีการออกร้านอย่างนี้นะครับโอ้โห ดูไม่เบื่อนะครับไม่เบื่อผมคนหนึ่งก็ชอบมากครับ สีสวยแปลกตา <coughs> แคคตัส
ต้นใหญ่ไปแล้วเมื่อเช้า18,000
ก็เป็นความสุขของคนรักต้นไม้เนาะ จริงอยู่กับต้นไม้ก็ดี สบายใจ ความเขียวของต้นไม้ก็ทำให้ จิตใจเราสงบเยือกเย็นมีความสุขนะครับ พอดีเดินทางจากเชียงใหม่มานะครับ มาก็ มา พิจิตรนะครับ ก็ เดินมาเที่ยวพิษณุโลกเมื่อวานก็เลยมาเจอพอดีเลย เจอของชอบเราแหละ เนี่ยกล้วยด่างนะครับ แพงๆครับ ตานีด่างนะครับ กล้วยป่าด่าง แดงอินโดนะครับ นี่แพงมาก 200,000 นะครับต้นนี้ อย่างแนะนำเพื่อนๆนะครับ เวลาไปชมก็ เขาห้ามจับใบนะครับ เขาห้ามจับดูแต่ตานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ